สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับผมธันวาคม 2566 นะครับพี่ๆก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ ให้การติดตามรับชมแนวทางเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะ เป็นนะครับเขาเรียกว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็ในปีนี้นะครับก็ขอให้ สิ่งที่ไม่ดีเนาะขอให้มันผ่านไปนะครับก็เริ่มปีใหม่เนาะขอให้สิ่งที่ดีกลับมา ในช่องในกลุ่มเรานะครับพี่ท่านใดที่ติดตามผมเนาะก็ขอให้มีโชคเฮงๆปังๆนะครับขอให้แนวทางที่ให้ไปเนาะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆขอบพระคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้หวยลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับเนาะ นะครับเมื่อวานไม่มานะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยทั้งเช้าทั้งรอบดึกเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะพี่ๆสมาชิกท่านใดอาจจะมีบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับปีใหม่แล้วอยากลองเปลี่ยนบ้านดูก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับหวยลาวสตาร์นะครับผมให้วิ่ง นะครับผมให้วิ่งไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 1 นะครับผม 13 นะครับ 16 17 นะครับผม 50 57 58 นะครับ3ตัวผมให้ไปที่5 1 7 นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ <coughs> ส่วนลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ VIP ผมให้วิ่ง0นะครับ วิ่ง0รูดไปที่6นะครับพี่ๆ 01 06 08 นะครับ 61 67 68 นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่067นะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนเราลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มานะครับเด้งๆปังๆนะครับผมเนาะคลิปนี้ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ